อันยองทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง และตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่วง Titi Reaction ก็วันนี้เราตื่นเต้นมากๆทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิป reaction เพลง Like a Bling ของ 4EVE เย้ คือเราจะบอกว่า เมื่อวานอะ เพิ่งจะปล่อย teaser ออกมาสำหรับเพลง Like a Bling นะทุกคน แล้วก็ได้เห็น เพลงในอัลบั้ม The First Album ของ 4EVE แล้วคือแบบดี คือมันดีทุกๆเพลงเลยทุกคน แล้วก็ ภาพโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาคือสวยทุกคนสวยมากๆ แล้วก็ตอนนี้เพลง Like a Bling เนี่ยปล่อย MV มาได้ 3 ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ หนึ่งไม่ใช่10,000 60,000 60,000 กว่าๆแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมา reaction กัน ตื่นเต้น ไป มาทุกคน มาทำ reaction เพลง Like a Bling กันทุกคน ว้าว โอ้ย ลุคชุดยีนนี่สวย พี่ตาออม พี่โจริน โอ้ยสวยทุกคนเลย โอ้ย เอาเปิดได้แบบท่อนที่มียี่ห้ออะไรต่างๆมีความเหมือนสายลับนั้นเนี่ย อยู่บนรถ โอ้ยอาไอสวยมาก สวย โอ้ยขนลุก มีความแบบ เครื่อง ดักฟังเครื่องสะกดรอยตามอะไรอย่างงี้ อู้พี่ไมค์ดี ทุกคนสวยมากเลยอ่ะ อู้ชุดนี้ดี ที่เป็นแสงแบบวิบวิบอะ อุ้ยบนรถน่ารักมาก โอ้ยพี่โจดีมาก อู้ท่าเต้นน่ารัก โอ้ท่าเต้นเข้าถึงง่ายนะทุกคน อู้อาไอใส่วิก อึ้งอึ้งมากตอนเนี้ย อู้ พี่ออมแลบ ครับอุ้ยดีอะ โอ้ยพี่โจคือ เท่มาก โอ้ยพี่พันลุคนี้ดี อู้พี่ไม้เหยียบตรง สวยอ่ะ สวยมาก อู้ยพี่ฮันนาดี ก็หยุด ไม่ใช่สายลับ เป็นโจร โอ้ โอ้ท่า สวยมาก โอ้ฮอลลีวูดแบบ อินเตอร์มาก อุ้ยคอนเซปต์ขาวดำดี อู้ ฉากอยู่บนรถดีมาก อู้ดีมากเลยอ่ะ โอ้ย คอนเซปต์ท่าจบ ดีอ่ะ โอ้ย ทุกคนมันดีมากเลยอะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ จบไปแล้วสำหรับ reaction เพลง Like a Bling นะทุกคน ก็เราจะบอกเลยว่าคือ MV อ่ะ ส่วนตัวนี่ชอบแบบมากๆ เพราะมันมีความแบบอินเตอร์มากๆทุกคน คือแบบ และท่าเต้นคือสวย คือ ทุกคนน่าจะแกะกันได้ง่ายมากๆ เพราะเพลงนี้คือแบบมันดีมากๆ คือแบบเราได้เห็นมุมที่สดใสมุมแบบ เป็นตัวเองมากกว่าเพลงอูลาล่า คือแบบด้วยความที่อูลาล่ามันเป็นแบบ เดบิวต์ใช่ไหม มันก็เลยมีความแบบ บูมบูมอะไรอย่างงี้ พอมาเป็น Like a Bling อะเรารู้สึกว่า ทั้งทุกคนอะ คือแบบ พี่ๆทุกคนมีความที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองที่แบบ เห็นได้ชัดเลยอะคือแบบเราประทับใจมากๆกับ Like a Bling แล้วก็ทุกๆเพลงที่เป็น backing track หรือเป็น track ที่อยู่ในอัลบั้มนะทุกคนก็คือแบบดีมากๆ ตอนนี้ไปหาฟังได้แล้วใน iTunes แล้วก็ ช่องทาง stream ต่างๆนะทุกคน และก็ใน YouTube Official ของ 4EVE ก็มีปล่อยให้ได้ฟังกันแล้วก็ไปหาฟังกันนะทุกคน เย้ ก็จบไปแล้วนะทุกคนสำหรับ 4EVE Reaction MV วันนี้ เราก็ ขอฝากเพลงใหม่ของ 4EVE ไปด้วยนะทุกคนกับเพลง Like a Bling แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรานะ แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
It's like a bling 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 so wing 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 It's so shine made me so high คิดว่ามันจะไม่จริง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  Like a bling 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 so wing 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 ถ้าจะจริงใจโชว์หน่อยได้ไหมว่ารักของเธอน่ะจริง
It's like a bling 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 like a bling like a bling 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 bling. Your love is like a bling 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 like a bling like a bling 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 bling. Your love is like a
bling.